ทางของเขานะครับ
มันไม่ท้าทายครับรายการนี้เท่านั้น
สีแดง สีแดง ฮัลโหลสีแดงอยู่ไหนครับ
สีแดงอยู่ ลูกคุณเจ๋งอ่ะมาหรือยัง สีแดงไม่ส่งนักกีฬาเหรอครับ เร็วๆ
โอ้โหสีแดงเธอจะไม่ส่งแล้วเหรอครับ โอ้ โห หายไปไหนครับ
มาเลย เราไม่เน้นชัยชนะครับ
มาเลยครับ
มาเลย
เน้นเข้าร่วมครับไม่เน้นเข้ารอบ
เน้นเข้าร่วม ได้ขนมคุก รางวัลนะไหมเปิดรางวัลต่อกันด้วยต่างหากไหม
ตกรอบที่เข้าร่วม
มัน เขาบอกถึงสปิริตเขาร่วมสีแดงนะประธานไปแต่ก่อนมสองสักคนไอ้แชมป์มาเร็วๆ
แชมป์มาแต่แชมป์มาเลย
ให้ผมอู้
เร็วๆ
ระดับมือโป ไม่ได้ ไม่ต้องนิดหน่อยนิดหน่อยก็ไม่เอา คนเดียวกัน
อีกคนเดียวครับสีแดงแชมป์มาละ
ใจครับ
แชมป์เอ้ย
เหตุผลนี่น่ากลัวมากเลย หัวผ่า
พอละ
ตอนแรกอยู่บ้าน
อยู่ป่ะ
หน้ากากเอาน้ำมาหาดกันวันพระโพเนี่ย
พี่หลาวนะครับโอ้ยระวังนะครับ
มันวิ่งเลยต้องวิ่ง ฟังกรรมการ
เอาอู้กันม่วนขนาดนั้น โอ้เรามีเยอะครับโอ้โดรนนะครับตอนนี้ถ่ายทอดสดนะครับ
โดรนมาถ่ายทอดสดนะครับผม
โอ้ไปที่รัชฉานนะครับ
ช่องMRTV นะครับ
เอา MRTV นะครับ เย็นแรงนะครับ
มาแล้วครับโอ้โห
ไปแล้วโอ้
สุดธิดา
ยสีฟ้าโอ้ยอีกแล้วครับเจ้าเหรียญทอง
โอ้ยคู่นี้ เจ้าทุกอย่างครับผม
ยกเว้นอย่างเดียวครับเจ้าสูงครับไปแล้วครับเอาพี่ยิมเปลี่ยนกับพี่ยิมเอาละครับน้องแป้งน้องแป้งกับพี่เหลา
โอ้ เอา
แป้งกินเหรอ เอาไปแล้วแล้วไปแล้ว
โอ้ยหลาว โอ้หลาวกระโปรงเธอ
โอ้ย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 เหลา
กระโปรง
อะไรไผ่น่ะมาลีกอ่ะโอ้
โอ้
มาลีครับใส่แม่เนี่ยเหมือมันใส่แม่ละ โอ้มาแล้วครับกัญญา
โอ้โห โอ้กัญญานี่เขาซ้อมมาตั้งแต่กีฬาสีแล้วครับคุณเจ๋ง
โอ้ยนะแหม
นัดเพื่อนไปซ้อมวิ่งกระสอบนะครับคุณจำได้อยู่
หน้าแดงแบบมีเลือดฝาด
นะครับ
ไปแล้วครับสีฟ้า
เอาละครับ เอา
หอมแดงหอมแดง
นิ้ว กระโปรงเธอเอา กระโปรงหวาดเสียวมากเลย
เอานี่นิ้วเอ้ยนี่นิ้ว เอา
เอา
เนี่ยได้ก่อนเอาไปนะครับสรัญญาครับ
รอบสุดท้ายแล้วครับตอนนี้รอบสุดท้ายแล้ว
เอาละครับนวลพันตินะครับหลายนวลพันเหลือเกินนวลพันแล้วไม่มีติ ครับเอาครับสภานักเรียนครับประธาน
สีฟ้าเข้าใจไปแล้ว
สภามาแล้วครับพี่ และมาลิกา
สีแดงนะครับสีเขียวเอาสีเหลืองเอาอย่ายอมแพ้เอาเร็ว
โอ้ยมาเข้าตะกะมีคนเข้าโฮมละ
ตุ๊กกี้ ตุ๊กกี้เอาเร็ว
โอ้ย
โอ้โห วิ่งแบบพิ้วๆเลย เนี่ยทีเคย่อมาจากตุ๊กกี้นะครับ
เอาตุ๊กกี้นะครับไอโอย่อมาจากอะไร โย่ ตุ๊กกี้โย่
โตเกียวไม่ใช่โตเกียว
โตเกียวนะครับ
โตเกียว
เป็นชื่อขนม
เยอะบูลลี่เด็กออกไปค่ะ บูลลี่ขึ้นไปให้หมดเลยนะคะ
โอเคไม่เป็นไรครับ
บูลลี่สุดๆ
โอเคครับไปรับของรางวัลได้เดี๋ยวเพิ่มรางวัลให้สีฟ้าหน่อยนะครับเพราะว่าสีฟ้านี่มาก่อน
ไปเล ย เอาเพิ่มหน่อยครับ นะครับ
ได้ที่หนึ่งนะคูณ 2 ไปเลย
เอาเติมพลังหน่อยครับตอนบ่ายเรามีชักเขย่อนะครับสีฟ้า
กระสอบคุณเดชกระสอบหมดหรือยังครับ
หมดแล้วค่ะคุณลุงชัยค่ะต่อไป
โอเคครับผม
ต่อไปเป็นขี่ม้า
จะเป็นกิจกรรมขี่ม้าส่งเมืองค่ะ
โอ้ ขี่ม้าส่งเมืองครับ
กติกามียังไงบ้างครับคุณเดช
คุณลี่ค่ะเขาเล่นยังไงคะขี่ม้าส่งเมืองค่ะ
ขี่ม้า ใครเป็นม้าอ๋อต้องมีม้าต้องเล่นสองคนใช่ไหมครับครับ
อ๋อต้องเล่นสองคนใช่ไหมคะ
หนึ่ง คนหนึ่งเป็นม้าคนหนึ่งเป็นคนขี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไปเข้าเส้นชัยค่ะ
คุณเจ๋งชอบขี่นะครับ
ถึงว่าครูเสื้อเหลืองเขาดีใจแทน
อ่า
โอเคนะคะสำหรับกิจกรรมขี่ม้าส่งเมืองทีมละ6คนค่ะคุณลุงชัยค่ะ
โอ้โหเยอะมากเริ่มแต่ชั้นปอะไรครับเนี่ย
วัน1 ถึง 3เลยค่ะ
เราให้พี่เล่นให้ดูก่อนดีกว่าครับ
ให้พี่เล่นให้ดูให้พี่มัธยมโอ้แต่พี่เหนื่อย
เอาผู้ชายก่อนผู้ชายก่อน
มาครับวัยรุ่น Y2K นะครับไม่ใช่
ขี่ม้าส่งเมืองรวมทั้งหมด6คนครับผู้ชาย คนนะครับจะเป็นชั้นละ2ม.1 ม.1 2คนม.2 2คนม.3 2คนนะครับ
โอเคนะคะ
สีเหลืองส่งโบนัสกับตีครับ โบนัส
อันนี้มาจากสโมสรอะไรนะครับ
สโมสร WY ครับ <laughs> สโมสรเม็ดส้ม
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะคะมีม้าตัวเดียวเหรอคะ
เอามีตัวเดียว
นี่ค่ะเดี๋ยว
แต่ม้านี่หลายกำลังนะครับม้าตัวเดียวนะ
อ๋อมีม้า5ตัว คนขี่ม้า1อยู่ค่ะ
อ๋อ
เก็ตไหมคะ
เพราะนั้นเลือกคนขี่ให้ตัวเล็กมากที่สุดจะได้เปรียบ
อ๋อม้า5ตัวใช่ไหมครับคนขี่คนเดียว
ใช่คนขี่คนเดียว
หนึ่งคน
โอเคนะคะดังนั้นมีม้า5ตัวแล้วก็ คนขี่1คนนะคะ
เมื่อกี้โบนัสมากระซิบบอกผมขอเป็นคนขี่ครับ
ได้เลยครับผมมาเธอรับรองล้มแน่ๆ
มีกัญญากับโบนัสนะครับ
บูลลี่เด็กออก
คนขี่ม้านี่ต้องใส่กระจับด้วยนะครับไม่งั้นนี่รับรองนะสูญพันธุ์นะครับ ม้าอาจจะดีดแรง
เอาละครับวิ่งไปแล้วครับ
ไปดูโดนไปดูโดนพร้อมหรือยังครับผู้ชายขอผู้ชายก่อนมาเลยครับ6คน ดูสีไหนมาก่อนจะเพิ่มรางวัลให้ทันที
สีฟ้าสีฟ้าอย่างเร็ว
5 4 3 2 1 0
มาเลยครับ เอ้ยมาแล้วครับสีอะไรครับเนี่ยสีอะไร เอาสีฟ้าอีกแล้วครับโอ
มาเลย อีก้ 2 คนสีเขียวมาแล้ว2 คน
ย ให้ความร่วมมือดีจริงเอาต่อไปสีอะไรอีก
สีไหนมาครบก่อนเพิ่มรางวัลให้นะครับเอา
ไหนครับ ม้าสูสุยอม้าตัวเดียวกับตายบอ ม้า5ตัวนะครับ
นะแล้วก็ผู้บังคับม้าอีก1คนนะครับนี่ม้า5ตัว
ตีอยู่ไหนครับตีสนามนะครับถ้าพูดเรื่องม้าครับ
โอเคครับดังนั้นก็ฝั่งละ
มาย่อง
ฝั่งไม้ตัวก็2 3เหมือนเดิม
ครับผม
คนขี่ม้าอีกหนึ่งคนนะครับ
เอาละครับโอ้ยพี่ไหนเป็นอะไรครับคุณประเดช
น่าจะเป็นคนขี่ครับผม
ขี่ใช่ไหมครับ
โอ้โห รับรองชัยชนะเห็น
บอร์ดออโธปิดิกที่โรงพยาบาลนี่เลย <laughs> น่าจะเต็มนะครับ
หมอกระดูกไม่มีครับแถวนี้
โอ้ยมาแล้วครับมัธยมนะเดี๋ยวน้องๆประถมนะครับดูไว้นะครับ
ต้องดูไว้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
เป็นเบสนะครับพี่เขาจะเล่นให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวประถมโอ้โหนะนานนะมาดูเร็วครับ
ตอนนี้สีไหนครบแล้วยกมือหน่อยครับอยากจะเห็นความพร้อม สีไหนครบแล้วยกมือครับ
มาครบหรือยัง
ไอ้เบไปแล้วเนี่ยสีแดงอ่ะแอมแล้ว
สีแดงอีกแล้วครับ
สีแดงอีกแล้วครับงานนี้
สถิตอยู่ไหนครับสถิต
เดี๋ยวกีฬาระดับโรงเรียนนะครับพิจารณาสีแดงไว้ที่ทีมสุดท้ายนะครับ พิจารณานักกีฬาที่ทีมสุดท้ายนะครับ
เข้าตามช่องสีของตัวเองนะครับ
เสร็จจากกิจกรรมนี้เรายังมีกิจกรรมนะครับกีฬาประจำศูนย์แล้วก็ กีฬาระดับโรงเรียนนะครับที่เราจะต้องไปแข่งต่างโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงสปิริตของสีนะครับ
ถือว่าการให้ความมือนะครับ ดูซิว่าสีไหนจะพร้อมนะครับตอนนี้มาครบแล้วนะครับสีเขียวมาครบแล้วเหลืองขาดอีกสองสามคนนะครับ สีเขียวสีแดงสีแดงมาแล้ว
สีเขียวครบแล้วนะครับเดี๋ยวคูณรางวัลให้สีเขียวนะครับนะ
หมายรางวัลคนสวยครับมีพิธีกรสาวสวยนะครับมอบรางวัล
นะครับ ปกปีโป้ให้น้องอยู่นะครับ
ขอบคุณค่ะไปหน้าโรงเรียนหรือเปล่าคะ
อย่าตามเดินออกไปนะครับใครออกไปหน้าโรงเรียนตอนนี้ใครออกไปอยู่หน้าโรงเรียนนะครับจดชื่อมาเลยครูจะส่งกลับประเทศนะครับตอนนี้ ครูให้เวลา5 วินาทีนะครับใครอยู่หน้าโรงเรียนไม่มาอยู่ในเต็นท์นะครับครูจะส่งกลับนะครับ5 4 3 2 1
และเสื้อแดงนั่นคือ
ตำรวจสารวัตรไปจับมาเลยครับใครที่อยู่บนรถมุมรถลงรถเนี่ยไปจับมาเลย
โบคะ
แม็ก
มาลูกมา
ตำรวจเสมารักษ์ไปจับมาเลยครับ จับมาเลย ใครที่อยู่มุมรั้วโรงเรียนนั่นน่ะ เออ เอาทำสวยอยู่ ไม่ได้นะ อย่าสวยเกินนะครับ ครูอิจฉา เออ ได้วิ่งด้วยเครื่องกรองอยู่แล้วแหละ เออ นะใช้เครื่องกรองกันกระสุนมาแล้ว
นะครับ กลับเข้าเต็นท์นะครับ เราจะแข่งกิจกรรมต่อไปแล้วนะครับ
อะไรอ่ะ น้องอ่ะ มามุงกันทำไม โดน
ครบหรือยังครับตอนนี้
จับไปครู
จับไปเลย ใครอยู่หน้าโรงเรียนจับไปอยู่หน้าห้องกิจการเลยครับ
เรายังไม่ขึ้นนะครับ
ไม่ต้องวิ่งหนีครับ ไอ้ห้ามวิ่งหนี มาห้ามวิ่ง